สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ ก็เป็นวันถือฤกษ์งามยามดีนะครับ หลังจากที่พายุลมฝน โนอึลกำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ที่จะเตรียมกล้าพริก เอาไว้ปลูกหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ปีนี้ผมใช้พันธุ์กล้าพริกพันธุ์เพชรดำนะครับ เนี่ยนะครับ รสชาติก็จะเผ็ด เม็ดใหญ่มีน้ำหนักนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในการเพาะก็มีถาดเพาะนะครับ เนี่ยนะครับ ซื้อมาอันละยี่สิบบาทนะครับ ก็มีทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อย หกหลุมนะครับ แล้วก็มี ดินเพาะนะครับ ซื้อมาเป็นถุงเล็กนะครับ ซื้อมาถุงละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนถุงใหญ่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ร้านนะครับ แล้วแต่ละพื้นที่นะครับ ราคาขายก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเพาะในจำนวนที่อ่า ไม่เยอะนะครับ ช่วงแรกก็จะเพาะน้อยหน่อย จะปลูกเป็นชุดๆนะครับ อันนี้เป็นดินเพาะ ถุงเล็กนะครับ ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะครับ แล้วก็มี แกลบดำนะครับ แกลบดำ อันนี้ในกรณีที่ ช่วยประหยัดนะครับ แล้วก็ผสมกับแกลบดำได้นะครับ หรือใครไม่มีแกลบดำก็ ใช้ดินเพาะ โดยตรงก็ได้นะครับ แต่อาจจะเปลืองหน่อยนะครับ แต่อันนี้ผม มีแกลบดำอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาผสม กับดินเพาะ อัตราในการผสมก็ใช้ แกลบดำสองส่วนนะครับ ผสมกับดินเพาะหนึ่งส่วนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอามาหยด ในถาดเพาะนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ ก่อนที่ผมจะเอาเมล็ดพริก ลงเพาะในถาดหลุมนะครับผมก็ จะเอาเมล็ดพริกนี้นะครับ แช่ทิ้งไว้ในน้ำอุ่นนะครับทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ แช่น้ำอุ่นทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วหลังจากนั้นก็ เอาไปบ่ม ใส่ผ้าขาวบางแบบนี้นะครับบ่มทิ้งไว้สองคืนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เอามาลงถาดเพาะนะครับ เนี่ยนะครับ ถาดหนึ่งผมก็ ใส่ไปสองถึงสามเมล็ดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เผื่อไว้นะครับ บางอันบางเมล็ดก็ไม่งอกแล้วก็เผื่อไว้นะครับ สองถึงสามเมล็ดนะครับ อันนี้ผมใช้แบบ ใช้มือนะครับหยิบ เพื่อความไวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอหยอดเสร็จก็ เอาดินกลบครับ เอาดินเพาะกลบแบบนี้นะครับ กลบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ เอาผ้าใบหรือเอาอะไรก็ได้นะครับมาคลุม ปิดไว้นะครับบ่มไว้ ส่วนวิธีการรดน้ำก็อาจจะรด เช้าก็ได้นะครับ ให้ชุ่มหน่อย นี่พอพริก เริ่มงอกนะครับแล้วก็เอา ผ้าใบที่คลุมไว้ออกนะครับ แล้วก็ พอพริก เริ่ม บอบอ บอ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  โอ้โอ้ หลังจากนั้นเราก็ พอพริกเริ่มงอกเลยนะครับ เราก็ เอามาพึ่งแดดในช่วงเช้าและก็เย็น ในยามที่แดดอ่อนๆนะครับ ช่วงเช้าก็ประมาณสัก หกโมงเช้า ไม่เกินเก้าโมงเช้านะครับแดดอ่อนๆก็เอามาพึ่งแดดตากแดดไว้นะครับ ช่วงเย็นก็แดดไม่แรงประมาณสัก สี่ถึงห้าโมงเย็นนะครับช่วงแดดอ่อนๆก็เอาออกมาพึ่งแดดนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ